ตะเพียนหางแดงครับผม กำลังจะเปิดตัวครับวางคันพอดี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเก็บแต้มแรกก่อนครับผม ก็สวัสดีครับผมพบกับมือเก่าฟิชชิ่งแล้วครับผมวันนี้พา พี่ๆนานามาที่หมายคลองน้ำอ้อมนะฮะ ก็เคยมาหลายครั้งครับแต่จุดที่มาตกเนี่ยยังไม่เคยมานะฮะเป็นเป็นใต้สะพาน ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งพอดีนะครับผม เมื่อกี้ผมก็เพิ่งลงคันไปได้สักไม่ถึงสาม สามนาทีฮะ ก็ได้ตะเพียนแต้มแรกแต้มหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับแต่ส่วนมากหมายนี้จะเป็นตะเพียนหางแดงซะส่วนมากนะครับผม ตะเพียนหางแดงกระมังตะโกก พอมารอลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีแต้มสวยๆหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ลงคันทั้งหมด ห้าคันครับผม เพราะว่าผมเอาคันเจ็ดฟุตมาสองคันแล้วก็คันสี่ห้าฟุตมาอีกสี่คัน ลงห้าคันครับวันนี้เราติดตามผลงานครับเป็นเวลาสิบโมงครึ่งพอดีนะครับผม โอเคครับ ครับตะเพียนหางแดงแต้มสองครับ ไซส์ทอดกรอบครับ หมายนี้ไม่ค่อยมีเจอไซส์ใหญ่นะนะผมมาตะเพียนหางแดงก็ไซส์ขนาดนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับไซส์ทอดกรอบครับผม ก็เดี๋ยวผมพาเดินดูหมายครับก็เนี่ยผมลงทั้งหมดห้าคันนะครับผม หมายคลองน้ำอ้อมนะฮะตอนนี้น้ำไหลลงนะครับ ถ้าไปทางหน้านู้นก็เป็น ประตูน้ำคลองประปานะครับ ตรงเข้าไปเรื่อยๆครับผม ผมมาจากทางนู้นนะครับ ผมก็เดินตามทางเดินนี่มาฮะเอารถจอดไว้ตรงทางเข้า ตรงประตูของน้ำอ้อมเลยนู่นประตูเลย ประตูอยู่ใต้ด้านหน้านะครับ ก็เดินเข้ามามอเตอร์ไซค์จอดแล้วก็เดินเข้ามาเข้ามาก็มาลงคันตรงนี้ฮะ นะครับก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับลงทั้งหมดห้าคันนี้คันมันเล็กไปฮะคันนี้คันสี่ฟุตครับ ลงห้าคัน ก็หมายนี้รู้สึกผมจะเคยมาประมาณครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วมั้งครับแต่จุดที่มาตกตรงนี้ยังไม่เคยนะฮะ เคยไปตกแต่ด้านหน้านู้น มาทำตรงนู้นครับพอเข้าประตู ประตูที่เขาจะมีรั้วแล้วเอากุญแจ อ่าล็อกไว้ไม่ให้ไม่ให้เข้านะครับก็รถจอดมอเตอร์ไซค์จอดตรงนั้นรถยนต์ก็จอดได้ฮะก็เลี้ยวขวาไปทางนู้นแต่วันนี้ผมเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ หมายก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้น้ำไหลลงไปทางเจ้าพระยาฮะ ไปอีกนิดเดียวก็เป็นเจ้าพระยาแล้วครับข้างหน้าเราครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปครับ ปลาตะเพียนครับผม ใส่ทอดกรอบครับผม ปลาตะเพียนครับไซส์โอเคอยู่ครับผม ตะเพียน ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็ผ่านไปเกือบเกือบชั่วโมงแล้วครับผมก็ได้แต่ตะเพียนหางแดงแล้วก็ตะเพียนขาวแต้มสวยแต้มหนึ่งครับเมื่อกี้ เอ่อ หมายนี้ยังไม่เคยผมมายังไม่เคยได้ตะโกกนะฮะแต่น้าๆก็ได้กันนะฮะ ยังไม่ได้ตะโกกกำมังเคยได้แต่วันนี้กำมังยังไม่เข้านะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะครับผมยังไงก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม ถ้าเป็นไปได้กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยนะฮะเวลาคลิปใหม่ๆหรือผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับวันนี้ ป้าตู่ไม่มาด้วยครับผมมาคนเดียว แต่ก็ไม่รู้ว่า อาจจะบ่ายช่วงบ่ายๆอาจจะตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจจะลูกชายมาส่ง ก็ ถ่ายทำคนเดียวก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวก็พอได้อยู่ครับผมโอเค ก็โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับผม ไซส์เล็กมาเลยครับไซส์เล็กครับ เล็กจิ๋วเลยครับผม ก็ต้องขออภัยในหมายนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมตกอยู่ ใต้สะพาน ก็จะมีรถข้ามตลอดนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับผม โอเคครับวันนี้แต้มเล็กแต้มใหญ่เก็บหมดนะครับเกินสิบแต้มเอากลับครับผมโอเคครับ เป็นกำมังมาแล้วครับผม กำมังแต้มแรกครับไซทอดกรอบ โอเคครับผม อ้าวเดี๋ยวผมพานานามาดูสูตรเหยื่อครับ ตะกร้อก็เป็นผมใช้ตะกร้อเล็กฮะ รีเวทสองเซนนะครับผม ลูกไม่ใหญ่นะครับ ก็เหยื่อเป็นเหยื่อ สูตรแดงนะครับวันนี้เอามาสูตรเดียวครับ ล้วนๆนะครับ ปั้น ปั้นตะกร้อก็ปั้นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม นะฮะ ประมาณนี้ครับกลมๆครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผมสูตรเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ โอเคครับผม เป็นตะเพียนครับผม ไซส์โอเคครับ ไซส์โอเคอยู่ครับแต้มนี้ตะเพียนครับผม นู่นนะครับด้านหน้าผม ก็จะมีนานามาตกอยู่ประมาณสองชุดสามชุดนะฮะ ก็ไม่มีไซส์ใหญ่ครับหมายเนี่ย เห็นนานาคนข้างหน้าเขาบอกว่าครั้งก่อนดึงสายขาดแล้วไม่รู้ปลาอะไรน่าจะเป็นสวายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น้าก็เพิ่งมาลงได้สักครู่นี้เองครับข้างหน้าผม ตอนนี้เที่ยงสิบหกนาทีก็รอติดตามผลงานต่อไปครับผม ป้าตู่คงจะไม่ได้มาแล้วครับ โอเคครับผมรอติดตามผลงานต่อไปครับ ตะเพียนหางแดงครับ เมื่อกี้ผมก็ปล่อยไปแต้มหนึ่งเล็กกว่านี้ครับ อันนี้ยังไซส์ทอดกรอบได้อยู่ครับ โอ้โห ไอ้นี่เล็กมากครับ ในไซส์แค่นี้ผมปล่อยไปสองสามตัวแล้วครับ อันนี้เล็กเกิน อันนี้ทอดกรอบไม่ได้ครับ นี่เล็กเกินครับแต่อ้วนปักเลยปล่อยไป ปลาตะเพียนครับ ตรงนี้ก็กินห่างนะครับผม น้า นั่งใกล้ๆกันย้ายไปอยู่ไปข้างในแล้วฮะเขาบอกตรงนี้มันเงียบ เราลุยต่อไปครับ ตะเพียนนี่ครับผม ก็กินเรื่อยๆนะครับ แต่น้าผมเมื่อกี้ที่มาตกติดกับผมนั้นชั่วโมงกว่าแกไม่ได้สักแต้มแกเลยย้ายไปข้างในแล้วครับ โอเคครับผม ครับ ลงแป๊บเดียวก็กินนะครับผม ก็กินเรื่อยๆแต่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ นี่ตะเพียนหางแดงครับ นะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เล็กเล็กมากครับผม ปล่อยครับ เล็กเกิน เนี่ยนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับ ลงคันตอนประมาณ สิบโมงสิบโมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีนะฮะ ก็ผ่านไป เกือบเกือบสามชั่วโมงแล้วครับ หมายนี้มันก็โอเคนะผมว่าน้ำน้ำวันนี้ไหลลงตลอดนะน้ำลงตลอด ตั้งแต่ผมมาตอนสิบโมงครึ่งก็น้ำยังไม่ขึ้นนะ ไหลลงไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดนะครับ น่าจะประมาณสักไม่เกินบ่ายสามโมงครับ ก็พอได้กับข้าวแล้วฮะตอนนี้ น่าจะเกินสิบแต้มแล้วครับตั้งเป้าไว้ว่าเกินสิบแต้มก็จะต้องเอาปลากลับนะฮะ น่าจะเกินแล้ว ก็รอเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปครับนะนะ บ่ายโมงสิบห้านาทีครับตอนนี้ โอเคครับผมว่าจะมีแต้มที่สวยงามๆมาฝากเราหรือเปล่านะฮะ ใส่สักโลหนึ่งอย่างนี้มีหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ อ้าวนานะ ข้าวเที่ยงผมวันนี้ครับ ข้าวเหนียวหมูทอดนะครับ ห่อละยี่สิบห้าบาทครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ ข้าวเหนียวหมูทอด ปลามันเงียบเราก็กินก่อนแล้วกันครับมื้อเที่ยงครับแต่กินตอนบ่ายโมงกว่าแล้วครับบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับผมตอนนี้ โอเคครับ ตะเพียนครับตะเพียนหางแดงครับผม กินข้าวเสร็จก็ลงคันใหม่ก็เริ่มกินแล้วครับ ครับนะนะตอนนี้เกือบจะบ่ายสองแล้วนะครับผม บ่ายโมงห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับ น้ำหยุดนิ่งแล้วฮะตอนนี้ น้ำหยุดไม่ไหลแล้วครับน่าจะเริ่มเปลี่ยนให้น่าจะเริ่มเปลี่ยนทางแล้วครับผม ไหลอีกทีก็น่าจะเป็นน้ำน้ำขึ้นเลยฮะเมื่อกี้ตอนที่ผมมาน้ำลงตลอด เอ่อ ตอนนี้ก็ได้พอกับข้าวแล้วครับเดี๋ยว ไม่น่าจะเกินบ่ายสามโมงครับ เดี๋ยวลงอีกสักสองสามไม้ดูนะฮะ พอน้ำมาหยุดไหลผมว่าปลามันก็ไม่ค่อยจะกินแล้วครับ จะขึ้นจะลงก็ขอให้ไหลก่อนนะครับผม คือในในแบบของผมคือชอบน้ำไหลนะฮะ น้ำหยุดนิ่ง ไม่ค่อยชอบครับ อ่ะโอเคครับพี่ๆนาๆเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปไม่เกินบ่ายสามโมงครับ นี่ครับ น้ำไม่ไหลแล้วครับ เอ๊ะคันนี้กิน ตึ๊บตึ๊บแล้วปล่อยเลย นี่ครับ น้ำตายครับตอนนี้น้ำไม่ไหล ไอ้คันนี้มันกินเบาๆหมายก็โอเคนะครับผมว่า เดินไปข้างในนู่น ตรงไปนี้ก็ไปคลองประปานะฮะไปลง ลงไอ้ทำน้ำประปานะฮะ ข้างหน้านะครับตรงไปเรื่อยๆ นี่ฮะ ลงประมาณนี้ ครับผม <laughs> เออได้เมียตัวน้อยๆครับตัวใหญ่กว่าเขา <laughs> ปลาตะเพียนดึกหางแดง นี่นะเข้ามาทักทายครับ ประมาณนี้ครับผม น้ำไม่ไหลก็ ปลาไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าโมไซค์มาก็นี่ครับผมเอามาจอดตรงนี้แล้วเมื่อเช้าผมไม่รู้ นี่ครับ มันจะมี จะมีช่องเอาโมไซค์ออกได้นู้นข้างหน้าช่องเล็กๆนะฮะ นะครับที่นี้นิ้วผมชี้ฮะ ออกไปถนนใหญ่ได้เลยถ้าโมไซค์ก็มาจอดใต้ใต้สะพานนี้ได้เลยครับ นี่ครับนานาเข้ามาจอดกัน โมไซค์มาก็สบายฮะ ลมทั้งวันฮะใต้สะพานนี่อาจจะเสียงดังนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะหมายฟรี แต่ขยะไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เพราะไปอยู่ในป่านะครับเก็บคงไม่ไหวนะครับผม ตรงนี้ก็โอเคอยู่ไม่ถือว่าสกปรกเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะให้นับแต้มนะครับผม เดี๋ยวปลาอีกสามไม้ครับผม สามไม้สุดท้ายแล้ว สามไม้นี้ก็เดี๋ยวดูแต้มกันครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีนะฮะ ผมลงสามไม้สุดท้ายแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูแต้มกันครับนะนะ น้ำไม่ไหลแล้วครับ เออนี่ครับเอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวนะครับ มาคนเดียวด้วย ครับผม แต้มวันนี้ครับ ก็มีตะเพียน ตะเพียนไซส์สวย สามแต้มมั้งแล้วก็หางแดงน่าจะ รวมๆกันก็น่าจะได้ประมาณสักสิบกว่าแต้มครับ แต่ตัวเล็กๆผมก็ปล่อยไปประมาณห้าตัวหกตัวครับมีสังกวาตัวหนึ่งแล้วก็หางแดงเล็กๆผมก็ปล่อยไปประมาณสี่ห้าแต้มเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็ได้กับข้าวได้พอทำปลาส้มนะให้ให้ประตูทำปลาส้มนะครับ เอาอีกตัวนี้ไม่ลงแล้ว ครับได้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม น่าจะประมาณสักสิบกว่าแต้มนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมงยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ผมมาลงผมเริ่มลงคันตอนสิบโมงครึ่งนะฮะก็ใช้เวลาไปสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็ประมาณสามชั่วโมงกว่า แต้มก็ได้ประมาณสิบกว่าแต้มนะฮะมีตะเพียนไซส์สวยก็ประมาณสักสามแต้มตะเพียนไซส์สักสี่นิ้วนะฮะสามแต้ม มีกระมังหนึ่งแต้มแล้วก็ตะเพียนหางแดงนะฮะที่กินดีหน่อย ก็เดี๋ยวให้ประตูไว้เก็บทำไว้ทำปลาส้มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าน้ำหยุดไหลผมก็ไม่ค่อยชอบปลาเอ้ถ้าน้ำไม่ไหลเนี่ยผมก็ไม่ชอบตกนะเพราะว่าปลามันค่อนข้างจะ กินยากฮะเข้าเข้ามากินเหยื่อยากนิดนึง ก็โอเคฮะ ถ้านานาอยากมาผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปให้นะครับผมหมายคลองประตูน้ำคลองน้ำอ้อมนะฮะ ตกได้ยาวเลยครับผมตั้งแต่นู่นทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังผมด้วย นานาเขาก็ไปตกนู่นข้างในเดินได้ไปเรื่อยๆครับ ก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนานาที่เขามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะยังไงผมรบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม อย่าลืมนะฮะให้กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้หน่อยนะครับผมเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ พี่ๆนานาที่กดกระดิ่งไว้ก็จะได้รับชมก่อนใครครับผมจะมีการแจ้งเตือนไปที่มือถือนะครับผม วันนี้ก็คง ถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับผมเต็มที่แล้วครับวันนี้ ใช้เวลาตกไปสามชั่วโมงกว่าๆนะฮะโอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวอีกสามคันข้างหลัง ถ้าไม่กินผมก็จะกลับแล้วครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เป็นปลาตะเพียน แต้มสวยสองแต้มแล้วก็หางแดงตะเพียนขาว เออสรุปเนี่ย ปลากระมังไม่มีนะครับปลากระมังไม่มีเฮ้ยมีมีมีตัวหนึ่งนี่ครับ ปลากระมังมีตัวเดียว ทั้งหมดสิบหกแต้มนะครับ สำหรับหมายของน้ำอ้อมนะครับผม เล็กมากผมก็ปล่อยไปประมาณห้าแต้มนะฮะ สังขวาแต้มหนึ่งแล้วก็ตะเพียน หางแดงประมาณสี่ห้าแต้มที่ปล่อยไปนะครับ โอเคครับพี่ๆนานาที่เขามารับชมท้ายคลิปแล้วนะครับผม ยังไงก็รบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับรับชมก่อนใครนะครับผม คลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม